สวัสดีค่ะ จากฟินแลนด์ วันนี้อากาศดี สิบแปด องศา เลิกเรียนแล้วก็เลย พาลูกๆมาเที่ยวเกาะ มาเกาะเจ้าของ ขับรถมาไปถึง จอดรถไว้ตรงฝั่งแล้วก็ข้ามพายเรือข้ามมา ห้าร้อย เมตร วันนี้วันเกิดก็เลย เอาเค้ก <laughs> เค้กกินไปแล้วก้อนหนึ่ง ในก้อนที่สองไม่มีเวลาทำซื้อมา เค้กบลูเบอร์รี่ เด็กๆซาวน่าอยู่ในซาว ซาวน่า วันนี้แม่ยังไม่ได้ซาวเลย ซาวน่าต้นตำรับ ซาวน่าประเทศฟินแลนด์ บรรยากาศดีดีกว่ามื้อนี้สิบแปดองศา ต่อไปก็สิเริ่มหนาวแล้ว มื้อนี้วันที่ ยี่สิบห้า สิงหา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นวันเกิดแม่ส้ม <laughs> ก็เลยพาลูกๆมาที่เกาะเดี๋ยวมันจะหนาวก่อน อากาศหนาวแล้วก็มาแล้วก็ไม่สนุก ต่อไปแถวๆนี้ก็จะเป็นน้ำแข็งหมดเลยหน้าหิมะ หน้าหิมะช่วงเดือนหลังคริสต์มาสไป น้ำก็จะเริ่มเป็นน้ำแข็งหมด รถสามารถวิ่งได้ น้ำแข็งหนาเป็น เป็นเมตรค่ะ แต่ขับรถได้ ขับรถบนน้ำแข็ง ไม่เรือไอ้รถ รถไม่ ไม่จม เพราะมีน้ำแข็งรับ รับ รับน้ำหนัก ข้างใต้น้ำแข็งก็จะเป็นน้ำ น้ำแถวๆนี้ลึกสุดก็จะประมาณ เก้า เมตร อันนี้เรียกว่าน้ำไซมาเป็นน้ำทะเลสาบน้ำจืด ที่ใหญ่ที่สุดของประเทศฟินแลนด์ ก็จะไหลไปเรื่อยๆไหลมาจากทางภาคเหนือ ไหลลงไปอีกจนถึงทะเลตรงรัสเซีย อากาศดีมากเลย ถ้าอากาศดีก็จะพาลูกๆมาที่เกาะ ยังไม่มีบ้านพัก ยังไม่มีเวลาทำ โอ้ เสียงเขายิงอะไร เขาจะเปิดเป็นช่วง เขาจะมีช่วงไหนให้ยิงนกได้ ต่อไปก็จะยิงตัวมู ตัวกวางมูได้ ยิงกระต่ายได้ แต่ว่ายิงไม่ได้ทุกช่วง เขาจะเปิดให้ยิง ช่วงระยะเวลากี่เดือน ถึงประมาณเท่าไหร่ สามเดือนเต็มที่ป่ะ อืม ถ้าไม่ยิงมันก็จะเยอะเกินไป เยอะเกินไปบางทีมันก็ไป อ่า ยังไงอะ ทำลาย <laughs> ทำลายอะไรอะระบบนิเวศ เออไปกินพวกอะไร พวกข้าวบาเล่ อะไร อืม อากาศดี อากาศดีบรรยากาศดีก็ อืม ยังไม่มีบ้านเลย เดี๋ยวมีเวลาแล้วค่อยทำบ้านพัก อันนี้เป็นเรือใบถ้าเอา ใบเรือขึ้นก็จะกลายเป็นเรือใบ อันนี้เป็นซาวน่ายังไม่ได้ ทำดี ทำเหมือนแบบ ให้มันดูโบราณหน่อย เพราะว่ากฎหมายห้าม สมัยก่อนให้สร้างติดน้ำได้กฎหมายสมัยใหม่ ห้ามสร้าง ติดน้ำแฟนก็เลยทำให้ดูเหมือนเก่าๆ <laughs> เด็กหน่อยอยู่ข้างใน โอ้เสียงเขายิงเลย อือฮึ พ่อกับลูกเจ้าหน่ะอันนี้เป็น ท่าเรือนี่พายเรือนี่มา พายเรือโรวิ่งโบ๊ท อากาศดี มือบัง <laughs> เสียงลูก เสียงลูกอยู่ในโอ้อากาศดีค่ะ ก๊อกก๊อกก๊อก โอ้ปาโป้ป่ะเนี่ย
Oo.
<laughs> โอ้ปาโป้เอาลงกัน ยูทูบ บ่ได้ อันนี้เป็นหม้อน้ำร้อน ไอหม้อน้ำร้อนจุดไฟข้างล่าง
Äläs nyt mönise.
เออไม่ถ่ายวิดีโอนะลูกหน่อย อ่านี่เป็นก้อนหินแล้วก็สาดน้ำใส่มันก็จะร้อนอ่ะสาดน้ำดูเอมิลี่สาดน้ำดูลูก สาดน้ำใส่ดูแม่เฮ็ดวิดีโอถ่าย วิดีโอ
Heitäs löylyä kerran.
เออ อันตัวนี้หม้อนี้ก็จะเป็นน้ำร้อน
Heitäs vähän.
อุ้ย เห็นไหมต้นตลับต้น
Meni vähän ohi, täytyy vielä uudestaan.
ตำรับซาวน่าคือ ประเทศฟินแลนด์
Vielä kerran vielä, kato. Kato miten lähtee löyly, kun ei,
ไหน
ei vieläkään osu löyly.
จุดฟืนจุดฟืนข้างล่าง แล้วก็
Aina
ก้อนหินก็จะร้อน
ohi.
Laita ovi kiinni.
น้ำ น้ำร้อนน้ำร้อนก็ใส่ข้างบนนี่
No niin,
เวลา อาบน้ำ
nyt lähtee löyly. Nyt on löyly.
เวลาอาบน้ำก็จะเปิดน้ำร้อนผสมน้ำเย็นอาบ นี่ เวลาไอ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 ความร้อน ขึ้น ไอโย ไอความร้อนขึ้นไปน้ำก็จะร้อน โอเคเฮ้เฮ้ น้อย ลูกซ้ายตัวน้อย อากาศดี บรรยากาศดี ยังไม่สร้างบ้านพักเลย มีแต่บังกะโลแล้วก็มีเต็นท์ มีเต็นท์ บางวันอากาศดีๆไม่หนาวมาก หน้าร้อนก็จะมานอนเต็นท์ ปีปีปีหน้าว่าจะทำบังกะโลให้เสร็จ ทำบังกะโลให้เสร็จต่อไปอีกหลายปีอยู่ กว่าจะสร้างบ้านพัก ก้อนหินก็เยอะ ก้อนหินข้างๆ หาดนี่เต็มนี่ นี่ ก้อนหินมีแต่สวยๆ น้ำแข็งมันดัน น้ำแข็งมันดันก้อนหินออกเป็นแผ่นๆ พลัง พลังของน้ำแข็งเนี่ยมันแรงมหาศาล มันก้อนน้ำแข็งดันเข้าไประหว่างก้อนหินมันก็จะแตกออกเป็นเป็นแผ่นเออเอาสร้างบ้านสร้างอะไรได้ หินเยอะ เวลาเวลาน้ำลงตอนเนี้ย หินเต็มเลย ก้อนหินเต็มเลย เวลาน้ำลงอย่างเงี้ยถ้า ถ้ามีเวลาก็จะเก็บก้อนหินไว้สร้างบ้านก็จะดีมากเลย อืมก็เก็บไว้ทีละนิดละหน่อย ตรงนี้ก็ว่าจะสร้างกระต๊อบน้อยเถียงนาน้อยอยู่ปีหน้าสองเถียง <laughs> กระต๊อบน้อยตรงนี้อีกที่หนึ่ง อันนี้นกหัวขวัญจ้ะเห็นบ่บ่นนี่ นกหัวขวาน นกหัวขวานมาเจาะไม้ ไม่รู้กล้องมันจะมืดไหม นี่เป็นโพรงเข้าไปข้างบน นกหัวขวานคือบ้านเฮาล่ะมาเจาะไม้เฮ็ดทางต่อไปต้นไม้ต้นนี้ก็จะตายเนี่ยอีกประมาณเป็นสิบปีอยู่เห็นไหมเจาะใส่ในหมดแล้วไหมบางเที่ยเข้าไปในป่าเห็น เอาปากสับป๊อกป๊อกป๊อก <laughs> นกหัวขวนก้อนหินเต็มนี่ก้อนหินน้ำลงนี่ก้อนหินเต็มเก็บสร้างบ้านได้นี่เต็มเลยลงไปยิ่งมีแต่ก้อนไอ้แตกๆก้อนแผ่นใหญ่ๆถ้ามีเวลาก็ยกขึ้นมาถ้ามีเวลาก็ยกยกเก็บไว้สร้าง สร้างสร้างกระท่อมน้อยสร้างบ้านพักตากอากาศเดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวพาไปดูเห็ดชากาดีกว่า เห็ดชากาเห็ดที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงที่สุดอยู่ที่เกาะ อยู่ที่เกาะของตัวเอง อันนี้ก็ปลูกเห็ดไว้ เอาเห็ดเยื่อไผ่มาปลูกไว้ตรงนี้ เมื่อกี่ปีที่แล้วกี่ปี สิบปีกว่า แล้วกวางมูกวางไง กวางมูคล้ายๆม้าป่า ตัวใหญ่จะประมาณ ห้าร้อยกิโล อืมเขาได้กิน ได้กินเห็ดแล้วเขามาเขี่ย มาเขี่ยไหม เพราะว่าเขาบ่ได้อยู่เกาะ เนาะบ่ได้อยู่นานๆมาที แถวๆเนี่ยมีตัว หมูกวางมูเห็นไหม เต็มเลยเด้ เออมีสัตว์ป่าเต็มเลย กวางมูสัตว์หลายชนิด แต่มันไม่ทำอันตรายคนหรอกถ้ามันรู้ว่ามีคนอยู่มันก็ไม่มา หมีเหมือนกัน มันไม่ทำอันตรายคนนะไม่ได้ยินข่าวว่ามันทำอันตราย แต่เห็นแฟนเล่าให้ฟังว่าตั้งแต่เขาได้ยินมาเขา เขาได้ยินมันทำร้ายผู้ชายคนหนึ่งตายแต่มันมันไม่ได้ตั้งใจหรอก ผู้ชายคนนั้นเขาไปวิ่งออกกำลังกายในป่า แล้วหมีเขาคงจะมี ลูกเล็กๆของเขาเขาคงจะมีลูกของเขา แถวๆนั้น แล้วผู้ชายก็วิ่งออกกำลังกายไปก็เลยวิ่งสวนกันหรือเปล่า <laughs> วิ่งชนกันแล้วหมีหมีมันตัวใหญ่เนาะเออ ผู้ชายคนนั้นก็เลยตาย นานแล้วแหละ เป็นเรื่องราวนานแล้ว เอาเห็ดชากาให้ดูที่เกาะ เกาะของตัวเองนี่ เห็ดชากาจะขึ้นกับต้นเบิร์ดนี่ เป็น เป็นเห็ดที่มีสารต้านอนุมูลอิสอนุมูลอิสระที่ เยอะที่สุด รักษาโรคมะเร็ง คนสมัยก่อนสมัยเป็นเท่าไหร่เป็นพันปีเป็นเนี่ย เขาไม่มียามีอะไรเขาเอาตัวนี้แหละ คนทาง เนี่ยคนทางฟินแลนด์ทาง ทางเมืองหนาวเนี่ย เออเคยดูสารคดี เขาจะมี เห็ดตัวนี้อยู่ในกระเป๋าเขา คนตายไปหรือตั้งนานแล้ว ตายไปนานแล้วหรืออะไรนั่นแหละเขาเจอ เห็ดอะไรอยู่ในกระเป๋าเขา เขาชงแทนชาชงแทนกาแฟ มันจะเกิดกับกับต้นเบิร์ด เพราะต้นในเบิร์ดเห็นไหมมัน มันโดนโดนอะไรแมงหรืออะไร เจาะไป โดนเชื้ออะไรเข้าไปแป๊บหนึ่งแล้วมันก็ มันจะเหมือนคล้าย สร้างสารอะไรมาป้องกันตัวมันเองไม่ให้มันตาย มันก็เลยสร้างสารตัวดำๆเนี่ยออกมา เพราะว่า มันรู้ว่ามีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปใน ตัวของต้นไม้ของมันมันเลยสร้างสาร สารอะไรออกมาแต่สารตัวนี้เป็นสารที่ดีกลายเป็น ชากา นี่ ดอกนี้หนักหลายกิโลอยู่นะเนี่ย เออ มันเป็นไม้เนาะ กี่โลสามเกินสามโลนั่นนี่ดอกใหญ่เบ้อเริ่มเลย นี่ เขาทำชาขายในห้างอ่ะเป็นซอง ซองเล็กๆไอ้ ซองหนึ่งมียี่สิบซองเล็กๆซองคล้ายๆซาหน่อยซองเล็กๆเนี่ย เออถ้าเทียบเป็นกิโลก็ตกกิโลละ หมื่นห้านะ ถ้าเอาจำนวนชาอันนั้นนะมาคิดเป็น อ่าตีเป็นราคาว่ากิโลเท่าไหร่ตกกิโลละหมื่นห้าใช่ไหม อยู่ที่ตัวเองก็เลยปล่อยไว้อย่างเงี้ยปล่อยไว้ดูเป็นสัญลักษณ์กัน แต่ว่าฟินแลนด์เขาก็เพาะได้แล้วเขาก็มหาวิทยาลัยฟินแลนด์ เขาก็ทำการวิจัยเขาเพาะได้แล้วแฟนก็ซื้อเชื้อมาผังฝังไว้ที่ป่าของตัวเองเนี่ย ใช่หลายโลในดอกเริ่มเลย เออสวย ยังไม่เอาไปเพราะว่า ก็เอามาจาก สวนของ สวนของเพื่อนแฟนอะไรก็ยังมีเยอะอยู่ก็เลยยังไม่เอาไปปล่อยไว้นี่ก่อน อ่าเป็นของตัวเอง ต้นต้นเบิร์ดเนี่ยต้นเบิร์ดนี่ก็ฝังเชื้อไว้เยอะอยู่ ที่ที่เกาะตัวเอง ฝังไว้เยอะ อืมก็เริ่มเห็นขึ้นมาบ้างแล้ว พาชมเกาะสนุก โอเคเนาะ อากาศดีดีบรรยากาศดี วันนี้มีแดด อากาศไม่หนาว ก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆดู พาดูบรรยากาศ ทะเลสาบน้ำจืดประเทศฟินแลนด์ อากาศบริสุทธิ์ธรรมชาติบริสุทธิ์ ถ้ามีเวลาก็จะมา ที่เกาะกัน แต่ช่วงนี้ไม่มีเวลาเลย แม่ก็เรียนหนังสือลูกก็ไปโรงเรียนอนุบาล คนโตก็เริ่มไป โรงเรียนประถมแล้ว เห็นบรรยากาศดีอากาศดี ธรรมชาติสวยงามก็เลยเอาให้เพื่อนๆชมบรรยากาศ อันนี้ก็ก่อไฟ ก่อไฟย่างไส้กรอกไปแล้ว ก้อนหินนี่ก็หินธรรมชาตินะคะเนี่ย ตรงนี้มากเลยน้ำแข็ง ไม่ได้สกัดอะไรนะน้ำแข็งดันเขาดันเขาจน แตกออกจากกันเป็นก้อนตรง แล้วก็จับมา ใส่กันติด ไม่ได้ใส่ซีเมนต์อะไรนะ เอามาต่อต่อกัน เป็นเตา ย่าง ไส้กรอก อืม จุด จุด ผิงกันหนาว ถ้าอากาศหนาว โอเคนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิด มีโอกาสยังไงเจออะไรสวยๆ อะไรน่าสนใจก็จะ เอามาให้เพื่อนๆดู สวัสดีค่ะ